สวัสดีครับผมก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ ทริปนี้ออกมาตกปลากระสูบกันสักหน่อยไม่ได้มานาน ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่มาน้าอั่นเป็นคนพาเข้าหมาย ก็ผลงานก็พอมีให้รับชมบ้างเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมาก พอได้สนุกอากาศร้อนๆลุยน้ำตีกันสดชื่นมากเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหนไปเริ่มกันเลย
กินหมูปิ้งหน่อยครับ เอาชุดหนึ่งครับ
เอาชุดหนึ่งเหมือนกัน
หรอ
อืมรู้สึกแบบนั้นจ้ะ
อ๋ออยู่ที่สายยางหน้าบ้าน เออเออ เอาลืมหยิบตังค์เลย
นะจะล้นดิ
ลืมหยิบตังค์เลย
ลืมไม่มีก็ค่อยเอามาให้หนู
ฮะโอ้โห
เอาคืนมาดิ
เดี๋ยวก็จะวิ่งวนอยู่ตรงนี้อะดิ
ไม่มีตังค์ทอน
ก็สองชุดก็ได้
เดี๋ยวจ่ายด้วยกันก็ได้
ก็ไม่มีตังค์ทอนอยู่ดี
มีไหมอ่ะ ไม่มีอยู่ดี
สองชุดนี่เท่าไหร่
ก็40 บาท
40 บาท
40แต่แค่นั้นผมก็ต้อง ทิ้งเบ็ดไว้ตรงนี้นะแล้วก็วนไปวนมาขี่หาตังค์ต่อ <laughs> เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดไปเลยไม่มีเบ็ดเป็นตัวประกันนะ
ไว้มาก็ค่อยเอามาให้หนูก็ได้หนูไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
เหรอ
ไว้มาอ๋อสรุปหายไปเลย
เออสรุปไปเลยทิ้ง
หายไปเลยหายไปเลย
ได้กินหมูฟรีไปอีก
พอแล้วผ่านลิฟต์บิดเลย
เสียใจอะทำไมเป็นคนแบบนี้คะ ไม่ทอนเลย10 บาทอะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาได้นะหนูขายทุกวัน
ครับ
มา
เลย
ครับ
เอาแซนด์วิชเหรอ
อุ้ยอาทิตย์หน้าอยู่3 วัน
เฮ้ย เฮ้ยดูหมูไม่เอาแล้ว <laughs> พอได้ตังค์ทองมันไปเลยดูมันเนี่ย
ไม่ต้องรีบไปหรอกอยู่นี่แหละ
เริ่มกันเลย ครั้งที่สองกับการตีกระสูบแม่น้ำ
แพ็กเกจแม่งโคตรดีเลย
อะไร ช่อนเปล่า
ตีดูดิ
แล้วกันเมื่อกี้มันมีกัดลูกปลาอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ย
เอาลองหวดดู ก็ต้องโดน
โดนอยู่แล้ว
ว่าน่าจะยังไม่มีใครเข้า
เซตอุปกรณ์ใหม่อะไรใหม่แล้วค่อยยังชั่วเนี่ย
ริมโขงมันก็มา
ติดสลาย คิดจะปลากินแล้ว ฮะ ตีไปแล้ว ไม่มีเลย ถึง เหมือนจะโดนกัด เหมือนจะโดนปลากัดนะเมื่อกี้นะ เหมือนจะโดนปลากัด กัดหรือสะดุดอะไรก็ไม่รู้ สะดุดหรือมั้ง อุ๊ย โหไม่อยู่ เฮ้ยกระตุกไปเลย ส่วนคามือไปเลย อุ๊ยโดน เอาแล้วมาแล้วแต้มแรก แครกแล้ว ไปให้สุด ไหนโชว์ตัวหน่อยสิ อุ้ยมีไซส์มีไซส์ ออกไม่หยุดเลย โดนบอสแต่เช้าหรือไงเนี่ย กด โอ้โห ออกไม่หยุดเลยอะ มาเข้ามา ยอมได้แล้ว ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ยโอ้ยออกไปอีกแล้ว <laughs> ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย กดอย่างเดียวเลย โอ้โหไม่ยอมง่ายๆนะครับ ออกไม่หยุดเลยนะครับ เอาจริงตัวนี้ ไม่ยอมกันเลยอะ ดูดิ พอรู้ตัวว่าจะต้องขึ้นจากน้ำเนี่ยออกไม่หยุดเลย กดอย่างเดียวเลยอะ นี่กระสูบลายนะครับ ใสสวยเลย ใสได้มัน เนี่ย ยอมนะครับ นี่แต้มแรกผมมาแล้วนะครับผม สวยงามเลย เข้างำปาก ว่าแล้วไม่หลุด นี่แต้มแรกเช้านี้นะครับ กับเหยื่อไมโครสปูนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น3 กรัมนะ ถ้าจำไม่ผิด ตีเข้าไปชิด ต่อไม้ครับ ที่แรกกัดไม่โดน ซ้ำไปไม่เหลือ ใสสวยเลยเนี่ย สีสวยมากเลย นี่นะครับ กระสูบแม่น้ำแควแต้มแรกของเช้านี้ เล่นอยู่นานเลย แรงดีมาก ไป เดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปลด แล้วเราก็ปล่อยคืนไป ไม่เก็บนะครับ ปล่อยค่อยๆปล่อยนะครับ ยังไม่ต้องรีบปล่อยไป จะปลาน็อกน้ำ เพราะปลาเพิ่งเหนื่อยมา ให้นอนอยู่เกยตื้นก่อน ให้ได้น้ำก่อน ตีให้เป็นฟอง ให้มีฟองอากาศ ถ้าเกิดว่าแบบปลางับนิ้วแล้วตึกตึกตึกแบบนั้นนั่นแหละ คือปล่อยได้ ตอนนี้ก็ยังเพลียอยู่นะครับ อย่าเริ่มกัดนิ้วละ แต่ก็ไปได้ละ ยังไม่ค่อยมีแรงนะครับ ปล่อยไปก็ตาย ปฐมพยาบาลก่อน เริ่มมีแรงแล้ว นี่ครับไปแล้วครับ มาเติมพลังกันหน่อย หมูปิ้งซื้อมาเมื่อเช้านะครับ น่าจะหวดได้ทั้งวันนะเจอหมูปิ้งชุดนี้เข้าไป ลองชิมรสชาติกันหน่อย สุดยอดเลย อร่อยนะครับ แม่ค้าก็สวยหมูปิ้งก็อร่อยอันน่ะ
เห็นหัวมันปะ
น่ารัก
ที่มันมีหัวเป็นเหมือนแบบสันดินน่ะ
กำลังตีข้ามฟาก
เพราะเวลายิงแบบมันชอบ เนี่ยลากกลับมาตรงนี้เลยนะเห็นป่ะมันจะเป็นสันดินอยู่อะสันกองหินนั่นน่ะ นั่นไง
โหไม่โดนว่ะ
เป็นไงเป็นไง เนื้อยาง
เชื่อแล้วครับอาจารย์โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วมันจะชอบอยู่ตามสันตามหัวอย่างนั้นน่ะ
ซ้ำไปอีกไม้ไม้นี้ต้องเอาให้โดน
ไปแล้ว มันบอกกูว่ายไม่ไหวกูลง กูเหนื่อยกูลงมาข้างล่างแล้ว
ตึกไปเลยอ่ะ
แล้วมันจะหลุดจาก พื้นที่มันไปอ่ะ เหมือนแม่งกูกว่ากูจะขึ้นมาตั้งหลักใหม่กูก็เหนื่อยแล้ว
โอ้ย เชี่ย โอ้โห ขึ้นยอดไม้หมดวันนี้
แรกแม่งตูมที่แม่ง นึกว่าปลากัดลูกปลา ที่ไหนได้ขาเด็ก ก็ไฮไลท์ให้คนเห็นไง เฟซบุ๊กเดี๋ยวนี้มันไม่เห็นแล้ว เฟซบุ๊กเดี๋ยวนี้โพสต์ไปบางทีคนแม่งกว่าจะเห็นเป็นอาทิตย์
ไม่ค่อยขึ้นเลย ต้องคนดัง
ให้เสียตังค์ไง
ต้องคนดังจริงๆอ่ะ
มันจะให้เราเสียตังค์ ที่มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังเห็นไหม
เออ กูว่าใช้แอปมันมานานนั้นอุ้มโดน
โดนตอดิ
ต่ออะไรล่ะปลานี่แหละ
เฮ้ยบอสเปล่าวะ
ไม่บอส
โอ้โห เอาใบเกิดมาด้วย
ตัวแค่เนี้ย โอเคอย่างน้อยปล๊กก็ยังใช้ได้เว้ย
ก็ยังดีเว้ยั
นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ เอาใบแจ้งเกิดมาด้วยเลย เด็กวัยรุ่น นะ เดี๋ยวระวังมือ นี่นะครับผม มาอีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวปลดแล้วก็ปล่อยไปเลย ดิ้นดีจริงๆเลย เบ็ดปากมือไม่คุ้มอีก ไปเลยไอ้หนู ไปแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราดู ใต้ตอหม้อนะครับ ตอหม้อสะพาน อันนี้ก็น่าจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว พอดีมีธุระต้องมาทำต่อ เมียใช้ทำงานบ้านนะครับผม ทั้งคู่เลย <laughs> เมียใช้ทำงานบ้าน อุ้ยโอ้โห สามเลยสามเลย ไม่สามอ่ะ
ไหนมันกัดที่ตรงนี้ เนี่ย
เฮียกระชากกลับไปเลย
หน้าหัวปลาหม้อแน่เลย
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตรงนู้นมีกัดอยู่เดี๋ยวซ้ำกัน
เฮ้ย อะไรวะ
ดำปลาเปล่า
เสียงอะไรวะ
คนนะ
แล้วตีเป็ดไปเกี่ยว
อุ้ยโดน อุ้ยใหญ่ ใหญ่ปะวะ อุ้ยได้อยู่ เฮ้ย แม่งเดี๋ยวเข้าป่า มานี่ อุ้ย โดนจนได้เมื่อกี้กัดไม่โดน
ไม่เห็นคน
เสียงเหมือนอยู่ในนี้ได้เนี่ย
ใช่เหรอวะ
ไม่รู้ดิ อุ้ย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 
ใส่ดี
กัดแรงมากตัวนี้ อุ้ยทิ้งตัว อุ้ยทิ้งตัวนะครับทิ้งตัวครับ
ใส่สวยใส่สวย เออว่ะอยู่
มาแล้ว ใส่ดีนะครับ เดี๋ยวถือกล้องโชว์ไม่ได้ ไม่อยากเสี่ยงแต่กล้องตกน้ำนะครับ ให้ดูมุมแบบนี้แหละ นี่ สวยงามครับตัวนี้ไซส์ดี เข้างามปากอีกแล้ว
อยากมีตรงนี้หน่อยค่ะ แต่ไม่กลัวไม่ทัน
โอ้ โคตรยากว่ะนี่นะครับปลดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อยน้องไปเลย ไปหนู ไปแล้ว แรงยังดีอยู่นะครับ อยู่ไหม
เพื่อที่เด็ดจะอยู่
มาอ่านบอกตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับ
โอ้มันเคยนะมันเคยมีทีเด็ดให้เรา ได้โบ๊ะบะปุ๊บปั๊บรับโชค
วันนี้อาจจะรับโชคร้ายก็ได้ครับ
ขายป๊อปเรียกก็น่าเข้าท่าอยู่ ป๊อปเรียกออกมาจากสาหร่าย แต่เราไม่ใช้
อุ้ยนั่นไง
โอ้โหเห็นไหม
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม เอาแล้วนะนิวเจอแล้วนะครับนะนิวเจอแล้ว นะนิวเจอเข้าแล้ว นั่นไงล่ะ
อยู่
บอกแล้วว่าทีเด็ด
โอ้ยเข้าสลายไปเลย
ทีเด็ดเขาสาหร่ายไปเลยครับ
อยู่ด้วยนี่ทีเด็ดทีเด็ด
เฮ้ย ไม่ทีเด็ดเปิดแค่นั้นวะ
นี่นะครับ ทีเด็ดของน้าอ่านเขา แม่ นี่ยังอยู่ในคันอยู่เลยเนี่ยทะลุคันออกมากัด
โอ้โห น่ารักจัดอะ
เดี๋ยวปล่อยน้องไปนะครับ
แต่ก็ได้ตัวเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับผม
มีจริงไงล่ะ
ไปน้องไปทางนี้ นะ ที่แรกเห็นวงน้ำนี่คิดว่า
ไม่ใช่หรอกคนละตัว
บอสแน่ๆ อันนี้น่าจะลูกสมุน
ที่เห็นเม็ดขึ้นแล้ว คนละตัวแน่นอน
แน่นอนเลยใช่ไหม เอาอะไรลงอะป๊อป อุ้ย <laughs> หลุม แทบวาร์ป มีตรงไหนตื้นเดินได้มั้งวะเนี่ยมองไม่เห็นพื้นเลย มองไม่เห็นพื้นเลย มันลึกไง ดูเหมือนจะตื้นแต่ก็ลึก โดน ใช้ดี ไม่ดีแล้วแหละฟันน้ำนมเหมือนเดิม ไม่สู้เลย เฮ้ยดีอยู่ แต่ไม่สู้เลยอ่ะ สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้วเฮ้ยเปิดแบบเปิดแบบ ดูดูหูดูโคตรหัว ดูดิ โคตรมากตัวนี้ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับกัดกลางน้ำเลย จับปลดแล้วก็ปล่อยน้องไว้เหมือนเดิมนะครับ ไปเลย
ดูจากร่องรอยแล้ว
ลื่นไปก็ไม่เจ็บหรอกดินนิ่มๆ
ไม่เจ็บหรอก นี่ไงยืนโฟมก็ไม่ได้ล่อง <laughs> ล่องไปได้กลับไม่ได้
เหี้ยมือเปื้อน
นี่ไงติงนั่นนะ โอ้เนี่ยแฟนมา เข้าใจ
อ่อนอีกแก น่าอ่านโชว์อ่อนอีกแล้ว อุ้ย โดนสลาย ไม่ใช่ปลา อย่าร้อง
เหมือนแบบเราตีไปตรงน้ำนิ่งเนี่ยแล้วเราลากออกมาพอดีมันกระชากอ่ะ เหมือนจังหวะแม่งคงแบบไม่เต็มมัน
อุ้ยโดนว่ะ โดนนี่เลยเนี่ย
เออก็อยู่ตามหน้าแก่งหน้านี่แหละ
อุ้ยแรงดีแรงดี มาอีกหนึ่งแต้มครับผม อุ้ยหลุดปะวะ หลุด โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลยเฮ้ยไปแล้วไปเถอะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ปล่อยออโต้เลยเหรอ
ปล่อยออโต้ ไม่เป็นไรนะครับตั้งใจปล่อยอยู่แล้วแต่ก็อยากจะถ่ายรูปก่อนนั่นแหละ แต่ก็น้องดันไปซะก่อน อุ้ย
ไอ้ดีหมานเว้ย
ตัวนั้นแน่เลย ตัวตะกัดของพี่อะ ไม่สู้เลยแล้ว
ก็มึงพามันตะแคงอยู่เลย
อุ้ยเอาแล้วอุ้ยสู้แล้วอุ้ยสู้แล้วอุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว น่า มาอีกแล้ว <laughs> ไม้ต่อไม้เลยตกให้นานาเขาดูหน่อย นี่ แต้มที่เท่าไรแล้วไม่รู้นะครับ ไมโครสปูน นี่มาแล้วกระสูบน้ำไหลกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีบ้านเรา คือน้ำตีนี่แคมป์คนงานก่อสร้าง ไปเดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ ปล่อยน้องไปเลยนะครับ ไปเลย นะอ่านโดนเหมือนกัน ฮะ <laughs> จังหวะจะเดินกลับรถนะครับ ตีเล่นๆมีตัวกัดเฉยโอ้โห มาอีกหนึ่งแต้มก็จะกลับบ้านนะครับ ตีสาดเหยื่อไปเล่นๆกัดเฉยเลย จะกลับบ้านอยู่แล้วเชียว นี่อีกหนึ่งแต้มนะครับ ดิ้นดีจริงๆเลยกระสูบเนี่ย อีกหนึ่งแต้ม ปลดแล้วก็ปล่อยไป ปล่อยไปเลย แน่ จะกลับบ้านอยู่แล้วยังเคลิ้มอยู่นะครับ
น่าจะพอได้อยู่ สักฝ่ามือ
ไปดูตัวหน่อยสิ
อุ้ยตัวดี
อุ้ยดี โคตรสวยอ่ะ อุ้
โอ้โหนิวเดินไป้ห่านวิ่งวีดเลย
ยอุ้ยอุ ย วีดเลย
นั่นแหละตัวที่หลุดตอนเมื่อเช้าไอตอนที่เรามาทีแรกอะแหละที่ตีไปที่เดิมน่ะ
มันกลับที่มันนะดิ
เออโอ้โห ลงน้ำไปนี่ด้วย
ดูอ่านเยอะปลานะครับ
ลงลิ้วน้ำเฉยดู
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาเว้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
สายสวย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเหมือนจะหลุดเลยว่ะ
มิน
ติดค้างติดค้าง
อุ้ยหูยสายสวย เก็บไหม้
โอ ยไม่ โอ้ย
ยังสวย ใหญ่เลย อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม ปลาก็หาตัวยากพอสมควรเลยน่าจะโดนอวนลากไปหมดแล้ว วันนี้ผลงานก็พอมีนะครับพอหาได้อยู่ พอได้สนุกนานๆทีมา นี่ไต่นะครับ
จ๋า
ไปเดี๋ยว
กำลังกลับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไป ตอนนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ